เราแค่เสียไม่หลัก นี่แค่เสียความรู้สึกแค่นั้นเลยพี่ ต้องต่อที่จออะไร ตรงดีได้เงินก็บอก ดีครับนิดมาจากช่องพี่แพรนะลูกมาให้กำลังใจ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับที่ คิดซะว่าเป็นความโชคดี ใช่พี่ที่แรกผมเกือบไปแล้วนะผม คุยกับที่บ้านแล้วด้วยว่าผมจะลงไปนู่นนะวันที่1ดีแล้วที่ผมไม่ไปอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณหมูเด้งครับพี่ เดี๋ยวความรู้สึกได้เสียใจได้ ชีวิตเราเดินต่อไปข้างหน้า ผมจะไม่อะไรเลยพี่ ที่แรกผมไม่ เอาเป็นว่าฟาดเคราะห์จริงพี่เคราะห์ใหญ่ด้วย เคราะห์เต็มหน้าผมเลยเปิดจอมือสั่นเงี้ย ทำอะไรไม่ถูก อุ้ยผมครับพี่ผมครับ มีไหม น้องเด็กมีโอกาสเยอะ ดู ผมครับพี่ผมครับ พี่ผมครับผมครับ พรุ่งนี้ผมไม่เศร้าแล้วพี่
ดี เดี๋ยวแก๊งไปไหนหมด
ปิกบ้านหมดแล้วครับ
ฮะ
ปิกบ้านกันหมดแล้วพี่
<coughs> แต่เพื่อนช่วยฮิวใจเปล่า
ที่แรกก็นั่งกันอยู่ อันไหนก็อยู่
อยู่เจนลบปะเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ากลับไปละ
อ๋อก็คือเห็นตอนที่อยู่กับเพื่อนเลย
ใช่ผมก็มานั่งอยู่นี่เลยครับผมไม่พี่ตอนนั้นในแชทอะ คือผมอะ เห็นคนเดียวแต่ว่าผมออกมานั่งนี่ผมออกมาคุยผมไม่อยากอยู่คนเดียว ผมว่าผมอยู่คนเดียวมันอยู่ไม่ไหวไงพี่
ดีดีดีแล้วที่เรารู้ตัวเองแล้วไม่จำเป็นต้องฝืนนะอย่าฝืน พี่ก็เหมือนกันนะเวลาพี่เศร้าพี่ก็จะมีวิธีการฮิวใจของพี่ก็คือถ้าพี่เศร้าปุ๊บพี่หาอะไรทำเลย ไปถ้าไม่ทำงานก็ไปเที่ยวไปช็อปไปอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกแบบ ชิลๆไปอย่างเงี้ยอย่าอยู่คนเดียว ก็ถึงบอกไงอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดบางทีเราฟุ้งซ่าน อยู่คนเดียวมันจะฟุ้งซ่าน
อยู่คนเดียว ผมก็เลยออกมา คุย
ไปนู่นไปนี่ไปอะไรไป
ที่แรกผมไปเขื่อนก่อน ผมไปเขื่อนเพื่อนมารับไปเขื่อนก่อน พาไปนั่งเขื่อน ผมกอดมันร้องไห้เลยมันมา
แอบไปส่งของขวัญให้นิกมาค่ะ พี่รักไปส่งเลยส่งให้น้องเลยส่งให้น้องเลยค่ะ วันนี้อ่ะวิธีการฮิวใจที่ดีที่สุดคือไปส่งของขวัญให้นางค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไปส่งของขวัญให้นางเถอะค่ะฮิวใจ นาง เรื่องมันเศร้าขอเล่าขมขม
ไม่อยากเศร้าพี่เดี๋ยวเล่ามันหวาน
<laughs> โอ้ เออ <coughs> แล้วมันจะผ่านไป
ใช่พี่ ผม
คิดแบบนี้แล้วมันจะผ่านไป
ตอนนี้ผมถามว่ามีคิดไหมไม่ได้คิดถึงแบบว่าจะไปคุยจะอะไรแล้วนะพี่แพร ไม่ได้อยากจะกลับไปด้วยซ้ำ
อืม
ไม่เจอไม่เห็นในที่ดีกว่า
อ่าโอเค แต่ของพี่อ่ะพี่ advance มากกว่านั้นนะ แต่ก่อนพี่ก็จะแบบนี้เหมือนกันพอรู้สึกแบบ
พี่นุ่มครับ
เจ็บใจหรือว่าอะไรก็คือไม่อยากเห็นแต่ว่าทุกวันนี้พี่ฝึกตัวเองอีกไปอีก step หนึ่งก็คือ เห็นได้หมดแล้วแต่เลย แต่กลับมา ที่การมาเน้นเรื่องการแบบคุยกับใจตัวเองให้เยอะขึ้น ในลักษณะที่ว่าต่อให้กูเห็นมึงก็ไม่ได้อะไรอ่ะกูก็ไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรแล้วความและยิ่งเวลานานไปอ่ะความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเองโดยอัตโนมัติคือมันไม่ได้โกรธได้เกลียดนะแต่มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเข้าใจว่า ก็คนเคยรู้จัก แค่นั้น
แต่ผมที่ผมแบบอยากให้เขาพูดคือแบบมันอยากจบกันด้วยดีไงพี่ไม่ได้อยากให้จบกันแบบเนี้ย
อย่างน้อยถ้าอย่างน้อยก็คือควรต้องขอโทษเรา
ใช่พี่แค่ขอโทษ
พูดแบบแมนแมนใช่ยอมรับแบบแมนแมนเลยแล้วก็ขอโทษอ่ะ จะรู้สึกดีก็อย่างน้อยก็จะยังรู้สึกดีว่าโอเคมึงทำกับกูขนาดเนี้ยกูคงไม่ได้หวังอะไรจะได้อะไรจากมึงหรอกกูก็หวังจะได้แบบ ความจริงมึงอย่างน้อยมึงก็พูดความต่อให้มันเป็นความจริงที่กูได้ยินหลังจากที่มึงแอบทำไปแล้วหรือว่ามึงนู่นนี่นั่นไปแล้วแต่อย่างน้อยกูก็ได้ยินแล้วอย่างน้อยก็ควรจบลงด้วยคำว่า มึงขอโทษกู ไม่ว่าคำขอโทษจะมาจากใจจริงหรือไม่ใจจริงอะไรอย่างน้อยก็ควรแสดงแบบความแมนแมนหน่อยอ่ะขอโทษก็ตัวเองทำผิดก็ขอโทษโอเคกูให้อภัยได้ก็โอเคจบนะแยกย้ายไปเติบโตไป
ผมเป็นคนเสียใจผมยังขอโทษเขาเลยบอกขอโทษครับผมไม่รู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วผมพูดไปอย่างเงี้ยพี่
เอาเราไม่รู้เราไม่ผิดดิ
ใช่ผมก็ขอบอกขอโทษครับผมขอโทษครับผมไม่รู้ว่ามีแฟนอยู่แล้ว
ตอนคุยกับเราเขาบอกไหมว่าเขามีเขาได้คุยพูดชัดเจนไหมว่าเขาบอกว่าไม่มี
พูดหมดทุกอย่างพี่แพรบอกว่า พี่อะเลิกกันไปประมาณนั้นประมาณนั้นพี่จะไม่เอาใครเข้ามาเพื่อลืมคนนู้นคนนี้ สเต็ป ไม่รู้ว่าไปเรียนจิตวิทยามาหรือเปล่าพี่
โอ้ยพวกนี้ไม่ต้องใช้จิตวิทยาแล้วหรอกคนกะล่อน มันไม่ได้มีจิตวิทยาอะไรเยอะแยะเลยอย่าไปคิดว่ามันมีจิตวิทยามันแค่กะล่อน ความกะล่อนของคนมันก็พูดอย่างงุ้นทีพูดอย่างนี้ทีมันแค่อาศัยความกะล่อน ไม่ใช่แต่เทพขั้นเทพขั้นแทบเลยหรอกมันกะล่อน มันก็แค่คนกะล่อนคนนึง
ต้องเจอคนประเภทเดียวกันนะพี่
เพียงแต่ว่ามันโชคดีหน่อยก็คือมันมาเจอคนดี
ใช่
มันมาเจอคนที่เขาจริงใจมันมาเจอคนที่อันนี้ไม่ได้บอกว่านิกมันดีหรืออะไรนะเพียงแต่ว่ามันน่ะโชคดีที่ว่าถ้ามันเอาความกระล่อนไปใช้กับคนกระล่อนแป๊บเดียวเขาก็จับมันได้แล้ว
ต้องเจอ
เพียงแต่ว่ามันโชคดีตรงที่มันเอาความกระล่อนน่ะมาใช้กับคนที่เขาน้ำใสใจจริงไง เข้าใจเปล่า ไอ้ความกระล่อนที่มันใช้อ่ะมันก็เลยถูกเปลี่ยนมาเป็นความเข้าใจเราก็ดันไปมองความกระล่อนของมันว่ามันเป็นคนแบบ เปิดเผย
ใช่พี่
เปิดเผยเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาก็เพราะโชคดีของมึงเพราะว่ามึงเจอคนดีไง เขาก็เลยไม่มองความกระล่อนของมึงเป็นความ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งอ่ะ
ประเด็นพี่
เข้าใจป่ะ มึงก็ควรจะต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำว่ามึงเจอคนดีคนที่เขาดีขนาดมึงกระล่อนขนาดนี้เขายังมองว่ามึงดีอย่างเงี้ย มึงก็ควรจะต้องขอบคุณเขานะมึงขอโทษเขาเสร็จแล้วมึงต้องขอบคุณเขาด้วย ฝากไปบอกมันด้วยนะอีตำรวจเนี่ย
น้ำแข็งหมดยัง เนี่ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ดีแล้ว
นั่นแหละทุกคนมันก็ธรรมดา
ใช่พี่ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้แต่มันก็ดีนะดีสำหรับผมว่าที่ผมไม่ต้องไปนู่น
เออจริงถ้ามันดีแล้วถ้ามันเกมไวก็ดีนะ หมายถึงว่าถ้าเขาเข้ามาไม่ดีแต่แรกอ่ะ
ใช่พี่
การเกมไวอ่ะมันถือว่าดี ถ้าเกมช้าสิมันจะยุ่งเพราะว่าถ้ามันยิ่งมีความสัมพันธ์กัน ไม่ได้มาพูดถึงแค่เรื่องแบบนั้นนะแต่ถ้ามันคบกันนานๆเข้าความรู้สึกดีมันเพิ่มขึ้นแล้วมันมีสิ่งดีๆที่เราทำลงไปเยอะอะมันจะยิ่งแบบรู้สึกแย่กว่านี้อีกหลายเท่านะ
ใช่ครับแบบ ผมก็คิดอะดีละ แบบไม่ได้ต้องมันจะได้ไม่ต้องไปเพิ่มความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณมันแหละดีแล้วที่มันทำให้เกมไวอ่ะ
ต้องขอบคุณแฟนเขาพี่
หืม
ต้องขอบคุณแฟนเขาแฟนเขาเป็นคนคุยกับผม ไม่แต่ผมงงมากเลยนะแฟนเขายังจะคุยอยู่อีกเหรอ
ไม่แล้วแฟนเขาคุยอะไรกับเธอบ้างล่ะ
แฟนเขาน่าจะเป็นคนตอบผมตั้งแต่ตอนเช้าพี่
ไม่แล้วได้คุยอะไรกันอันนี้หรือเปล่าได้คุยอะไรกันนอกจากนั้นหรือเปล่ากับแฟนเขาอะ
ไม่ไม่ไม่พี่เขาส่งมา รูปส่งรูปมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่านี่แฟนเจ๊ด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 นะ ผมก็บอกว่าครับ เขานั่ง
ไม่แล้วคนนั้นน่ะคนที่เจ้าของคนที่คุยกับเธอเขาได้ยอมรับไหมว่านี่คือแฟนเขาหรือเขาได้มาแก้ตัวอะไรทีหลังอะไรยังไงบ้างไหม
ไม่มีเลยพี่แพ้เงียบกิ๊บแต่ว่ามาดู story ผมได้
ฮะ
มาดู story ผมได้ลง story อยู่เยาวราช แต่ว่าไม่เข้ามาตอบแชทผม ไม่เข้ามาอธิบายอะไรเลย
อืม
คือเหมือนแบบว่าเออมึงประมาณว่าเออขอโทษนะพี่แบบว่าเออรู้แล้วปุ๊บเออปล่อยก็รู้แล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่
น่าเกลียดอันเนี้ยไม่แมนเลย น่าเกลียด เฮ้ยรับผิดชอบหน่อยดี
อืม
รับผิดชอบหน่อยดีอย่างน้อยอะรับผิดชอบหน่อยดีเฮ้ยขอโทษหน่อยเปล่า
แค่แสดงหรือขอโทษเนี่ยมันผมว่ามันดีนะ
เฮ้ย แม่เป็นตำรวจอะขอโทษไม่เป็นเนอะ
อืม
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีปัญหาอะไรขึ้นไลฟ์โค้ชพี่แพ้พร้อม
อืม ไม่เราก็แชร์มันไม่ใช่เป็นการสอนอะไรใครนะทุกคนมันเป็นการแค่แชร์มุมมองกัน
ใช่พี่
เออมันเหมือนคุยกันแล้วก็แชร์กันว่าเออพี่มองแบบนี้พี่คิดแบบนี้นะนิกมองแบบนี้นิกคิดแบบนี้ก็ว่ากันไป แต่ที่สุดท้ายแล้วนิกมันก็ต้องฮีลใจมันเองแหละทุกคน ใช่ปะล่ะแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยมีอะไรมันก็ยังดีใช่ปะ เออคนมองแบบเดียวกันกับแบบเราให้มุมมองเพิ่มที่ดีๆเพิ่ม
ใช่
ให้เรามองว่าเออเออที่เราคิดแบบนี้มันก็โอเคแล้วใช่แต่ว่าเรางั้นเราคิดถูกแล้ว อืม
ไม่งั้นผมก็ยังโทษตัวเองอยู่นะพี่ถ้าพี่ไม่บอกว่าอะไร
อย่าโทษตัวเอง พี่ไม่เคยมีความรู้สึกโทษตัวเองถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่พี่ไม่ผิดอะพี่ไม่โทษตัวเองเลย เราไม่โทษตัวเองเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำไปเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ความผิดของเรา
อืม
ไม่ใช่ความผิดของเรามึงจะมองกูยังไงกูให้สิทธิ์มึงมองเลยมึงจะว่ากูโง่มึงจะว่ากูโดนหลอกแล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงคิดเลยแต่กูไม่โทษตัวเองค่ะเพราะทุกอย่างที่กูทำไปกูทำโดยพื้นฐานว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
ใช่พี่
ไม่ใช่แค่กับมึงทุกคนถ้ากูมีความสัมพันธ์แบบนี้กับใครกูก็ทำให้แบบนี้หมดฉะนั้นมึงไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหมึงดีมากมึงได้อย่างนู้นอย่างนี้จากกูอันนู้นไม่ถ้าใครที่มาอยู่ฐานะเดียวแบบที่มึงอยู่เป็นแฟนกูกูทำแบบนี้ให้หมด ไม่ใช่มึงค่ะทุกคนเพราะมันเป็นเพราะสิ่งที่กูทำให้กูคิดว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานที่มันต้องทำความจริงใจเป็นสิ่งที่พื้นฐานต้องทำความรู้สึกดีที่ให้เลือกสิ่งดีๆให้ทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องพื้นฐานของคนที่รักกันต้องทำให้กัน
ใช่พี่
มันเป็นเรื่องพื้นฐานมันไม่ใช่เรื่องของการต้องมานั่งรู้สึกผิดรู้สึกอะไร ไม่รู้สึกผิดนะคะ ถ้ากูยกบ้านพร้อมที่ดินให้มึงไปเมื่อไหร่แล้วกูจะรู้สึกผิด ใช่ไหมกูจะมานั่งรู้สึกผิดนี่กูไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอะไรค่ะเพราะสิ่งที่กูทำให้มึงมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่คนรักกันเขาก็ต้องทำให้กัน
กับคน
ไม่งั้นจะไปมีความรักทำไม
กับคนก่อนผมก็โดนอย่างนี้นะพี่แพร
แบบนี้ได้เหรอ
ใช่อันนี้คือแบบว่า เขาโทรมาบอกว่า เพื่อนพี่อยากเจอ ไปนั่งกินข้าวกันสามคนพี่
อืม
ไปปุ๊บเขาก็มาจับมือผมบอก พี่มีอะไรจะบอกครับ
อืม
พี่สองคนเป็นแฟนกันแล้วผมมาพี่
อืม
ผมว่าเอ้าแล้วผมอะ เขาบอกว่าแฟนพี่ไม่ติดนะแล้วเขาจะให้คบแบบสามคนนะพี่
บ้าชิบหายเลยเห็นแก่ตัว
ใช่แล้วผมก็เลยบอกว่าพี่ฟังก่อนผมเข้ามาผมชอบพี่ผมไม่ได้ชอบแฟนพี่
เออ
เออผมก็อธิบายให้เขาฟังเขาบอกว่าแต่แฟนพี่ไม่ติดเลย
อี ก็เห็นแก่ ก็เห็นแก่ตัวเลย
ผมก็แล้วมันก็แบบคล้ายๆอย่างนี้เลยนะพี่ที่ผมโดนอะ
พี่รู้ครับสวัสดีครับ เขาไปไหนกันหมด
รักสามเศร้าเราสามคนงี้เหรอไม่ไหวนะ
ไม่ไหวพี่
เราเพิ่งมาไง
โอ้ชีวิตจริงอันนี้พี่ผมพูดจริงอ่ะผมสาบานเลย
ไม่ได้นะ รักสามเศร้าเราสามคน
ผมเจอแต่อะไรแบบเนี้ย
ทุกคน แพ้ไม่โอเคนะถ้าแพ้มีความสัมพันธ์แบบนี้แพ้ไม่โอเค
คือแบบจับมือแล้วผมนั่งอยู่ตรงกลางจับมือผม เราคบกันสามคนไหมเอา คือพี่ไปตกลงกันแต่ผมไม่ได้ตกลงด้วย เอาฉันออกไปจริงผมเลยออกมาเองเลย
พี่บอลเลย กับนี่คือบอลนอน
มันอยู่ซอยเดียวบ้านซอยเดียวกับบ้านผมเลยนะ
พี่ตื่น ใช่
แฮมเบอร์เกอร์ไม่ไหวค่ะความสัมพันธ์แบบแฮมเบอร์เกอร์ไม่ไหว
แซนด์วิชไม่ได้นะพี่
ไม่ไหว พักก่อน ไม่ไหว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 พัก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 ก่อนเลยพักยาวๆเลยค่ะพอพอไม่ไหว โอ้ย ความสัมพันธ์แบบแฮมเบอร์เกอร์
เขายอมรับได้ไงพี่ผมก็งงกับความคิดเขา
แต่คุณมันยอมรับได้ แต่ถ้ามันเป็น สุดท้ายมันไปไม่รอดหรอก
ใช่พี่มันไปไม่รอด
มันไปไม่รอดมันไปไม่รอดยังไงมันก็ไปไม่รอด
ถ้า
คิดดูนะว่าคนรักกันสองคนยังจะต้องแบบศึกษาในใส่ใจคอกันยังจะต้องแบบ support กันเอาใจกันอะไรกันใช่ไหมมันยังยากเลยแล้วนี่มีอีกคนนึงมาอย่างเงี้ย โอ้โหยากมากยาก
ผมก็งงอะ
คุณจะ balance ความรู้สึกให้มันพอดีได้ยังไง
ความสัมพันธ์บ้าง
ยากไม่มีทาง
ไม่มีหรอกพี่
<coughs> ไม่มี ถ้าความรักแบบชั่วครู่ชั่วคราวความใคร่อะไม่ได้ ความใคร่10 คนก็มีได้ค่ะแต่ความรักไม่ได้หรอก ความใคร่มีเป็น10ก็ได้แต่มันเป็นความต้องเข้าใจว่ามันคือความใคร่นะมันไม่ใช่ความรัก
พักนะน้อง พักดิพี่ต้องพักดิใครเจอแบบนี้ก็ต้องพักแหละ
อย่าไปหยอง
เดินหน้าต่อเดี๋ยวพี่
อย่าไปหยองพักแป๊บเดียวอย่าไปพักนานชีวิตต้องไปต่อ
เดี๋ยวผมมีเมื่อไหร่เนี่ย
ดูโปรไฟล์ดีๆ
มึงไปไหนมา
อันนี้ อันนี้ที่ดูมา ก็เกือบดีดีดีแค่รูปพี่จูบไม่หอม
พูด
<laughs> สวยแต่รูปเข้าตำรา สวยแต่รูปก็ไม่ไหวนะ
บอกว่า
โปรไฟล์ดี
โปรไฟล์อ่ะน่ากลัวมาก
จริงพี่
โปรไฟล์น่ากลัว
จะมีเชื่อถือ แล้วจะดูแลประชาชนไงพี่ดูแลผมคนเดียวมันทำไม่ได้เลย
หืม
เขาจะไปดูแลประชาชนยังไงดูแลผมคนเดียวเขายังทำไม่ได้เลย
ไม่หัน
<laughs> คมมากไปโพสต์ไปโพสต์เลยเอาลง story เลย ดูแลผมคนเดียวพี่ยังดูแลไม่ได้แล้วพี่จะดูแลประชาชนได้ยังไงแล้วก็แฮชแท็กใส่มันเลยจบ แฮชแท็กใส่มาเลยแฮชแท็ก IG มาเลย
ลูกพี่โทรแล้วต้องไป เออ
จบกับมันนะ
เอาเลยเลยพี่เดี๋ยวผมโพสต์เลย
มึงไปกี่วันแล้ว
เดี๋ยวปิดม่านแป๊บนึงนะม่านข้างหลังมันดึกแล้ว
อากาศเย็นไหมครับพี่แพรที่จันทร์
เย็นค่ะแต่ว่าในห้องมันที่แบบปรับอุณหภูมิแอร์มันคงที่เนี่ยมันก็เลยองศามันก็เลยไม่เย็นมาก แต่ถ้าไม่เปิดแอร์นี่น่าจะเย็นกว่านี้ เดี๋ยวก็นอนเลย ชิวๆไม่มีเรื่องในหัวต้องคิดเยอะ ทุกคนไม่คิดอะไรเยอะ คิดเยอะไปก็แค่นั้น
คิดเยอะแล้วนอนไม่หลับพี่
ฮะ
คิดเยอะแล้วนอนไม่หลับครับ
ใช่คิดทำไมไม่ต้องไปคิดแบบนี้ได้
ไม่คิดแล้วพี่
คิดทำไม
คิดไปมันความทุกข์มันอยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่เขาไงพี่
ใช่ ป่านี้มันไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่รู้แล้วมีแต่เรามานั่งทุกข์อยู่
ใช่ แค่อธิบายยังอธิบายไม่ได้เลยพี่
อืม
วันนี้เป็นวันโชคดี
อะไรใดๆอ่ะให้มันจบกันแบบไม่ค้างคาดีที่สุดอย่างน้อยก็พูดมาหลอกหรืออะไรขอโทษก็ช่างมันเถอะแต่พูดมาให้มันจะได้จบๆใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้คือเงียบ
พี่ว่าการที่มันเงียบการที่เงียบไปโดยที่แบบไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับว่าหลอกเราหรืออะไรอ่ะมันโหมันยิ่งหนักนะคนแบบเนี้ยก็สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าหนัก อะไรอย่างเงี้ยให้อภัยยาก
ใช่พี่
ให้อภัยยากมาก
ผมไม่ต้องการอะไรเลยนะพี่แค่บอกแค่นั้นเลยแค่พูดมาคำเดียวก็ได้ว่าขอโทษแค่นั้นคือ
ขอโทษหรืออธิบายสักนิดนึงว่า นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยนึง จะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็จบกันไปยังควรแก่การให้อภัยได้อะไรได้แต่ถ้าแบบไม่รับผิดชอบอะไรเลยหายไปเลยแบบ มาแบบ มาขี้ไว้ให้คนอื่นเช็ดอย่างเงี้ยมันโหน่าเกลียด
ใช่พี่
น่าเกลียดไม่แมนเลยอ่ะเป็นตำรวจได้ไงวะ
ตำรวจแต่งพี่แพร
ฮะ
ตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่งไง
เขาเรียกกันว่าตำรวจแต่ง
เหรอ แล้วนิกพูดเบามากก็
เบาเหรอพี่
คุณเร่งลำโพงได้นะขณะที่ฉันอยู่ไกลดิฉันยังได้ยินนางพูดชัดนะถ้าคุณเปิดลำโพงเบาอ่ะเสียงนางจะเบาแต่ถ้าคุณเร่งลำโพงหน่อยก็คือเสียงนางก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะ อ๋อเหมือนใจแต่ง
<laughs>
เอ็ดขึ้นสร้างขึ้นเงี้ยเหรอ
ใช่พี่
เสียงพี่แพรดังมากนิกมันเป็นคนพูดเบาไง นั่นแหละร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย
ถ้าผมขึ้นไลฟ์กับพี่ตอนนั้นผมน่าจะร้องไห้
ร้องไปเลยพี่ไม่ซ้ำเติมใครอยู่แล้วพี่มีแต่จะแบบอ๋อพี่เข้าใจ อ๋อพี่เข้าใจไงพี่เคยผ่านจุดนี้มาหลายครั้งมาก <laughs> มันเหมือนเห็นภาพตัวเองอ่ะแล้วเราก็จะเข้าใจ
ผมขนาด ผมทำใจไว้แล้วนะพี่ผมทำใจไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วผมว่า มันแบบว่ามันรู้เรารู้สึกได้เองว่ามันแปลกพี่ พอมันไม่เหมือนเดิมปุ๊บเราจะรู้สึกได้แล้วว่ามันแปลกขนาดผมทำใจนะผมยังเสียใจอะ ผมทำใจแต่ผมยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความเป็นจริงอะพี่เข้าใจไหม
อืม อืมอืม
ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ไง
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็ดีมาโดยตลอด
อืม โค้ชลงสนามโค้ชยังเจ็บเลย ไม่นะ ไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บอะไรนะ ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่ได้รู้สึกเจ็บ แต่มันคือความรู้สึกอะไรอ่ะมันอธิบายไม่ถูก แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกเจ็บอ่ะถ้าเจ็บมันต้องมานั่งเศร้ามันต้องแบบ ร้องไห้มันต้องแบบอันนั้นคือเจ็บแต่มันไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะ
พี่แพรคิดยังไงคำนี้พี่
คำว่าอะไรคะ
ว่า รักใครต้องเผื่อใจอะ
ไม่เผื่อเผื่อทำไมรักก็รักไปเลย
พี่ ผมคิดงี้นะว่ารักใครไม่เผื่อถ้าเผื่อมันไม่ใช่ความรัก
ถูกต้องมารักแบบกักกักพี่เคยพูดตั้งแต่สมัยแรกๆแล้ว
ใช่ไหม
ไม่เผื่อ
มีคน
ไม่เผื่อรักใครไม่ต้องไปเผื่อใจ
แล้วก็แบบมีคนทักมาบอกแล้วให้เผื่อใจถ้าเผื่อแล้วมันจะเรียกว่าความรักไหมพี่ถ้าเผื่อใจ
หนักกว่าเดิมอีกถ้ารักแบบเผื่อใจอ่ะ
จริงพี่มัวแต่ระแวงไม่มีความสุขหรอก จะทำอะไร
รักก็รักไปเลยแต่ว่าพี่จะมี mindset ว่าแต่พี่อ่ะ พี่ไม่เชื่อทั้งสองอันเลยนะพี่ไม่เชื่อว่ารักแล้วต้องเผื่อใจและพี่ไม่เชื่อว่าถ้าเราไม่สมหวังความรักเหมือนใจเราแตกสลาย พี่ไม่เชื่อพี่ไม่มี mindset เรื่องใจแตกสลาย พี่ให้ใจใครไปพี่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ กูรักมึงกูให้ใจมึงหมดเลยกูยกใจมึงให้เลยมึงคือ number one ของกู มีแค่คนเดียวก็คือมึงมึงคือคนรักของกูแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งมึงไม่ได้ต้องการหรือกูรู้สึกว่า มึงไม่ได้ดูแลกูใจกูแบบที่กูสมกับที่กูยกให้มึงอะกูขอคืน ก็ขอคืนมึงเอาใจกูคืนมามึงจะไปไหนก็ไปแต่ว่าเอาใจกูคืนมา กูให้ได้กูก็คืนได้ อย่างอื่นกูอาจจะไม่เอาคืนแต่ใจกูความรู้สึกกูกูเอาคืนค่ะ ก็เก็บความรู้สึกเราคืนมาก็แค่นั้นไม่แตกสลายไม่มีแตกสลายอันนั้นเพ้อเจ้อแตกสลายหัวใจแตกสลาย
เนี่ย มันอยู่ที่ความคิดเราพี่
ถูกต้องมันอยู่ที่เราวาง mindset
แต่
ก็เอาคืนมาสิใจหัวใจก็ยังเป็นของเรา ปัดฝุ่นนิดหน่อย ไปอยู่กับมันมันไม่ได้ดูแลให้เราไง มันไม่เห็นค่าใจเรามันไม่ดูแลมันก็อาจจะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนิดนึงก็เอากลับมาปัดฝุ่นใหม่ ปัดฝุ่นใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่นั้น จบ เก๋ๆ
จบแล้วพี่ ไม่เครียด เป็นตำรวจแล้วครับ ทำไมทำนี้
ไม่เครียด <laughs> เกือบได้ไปเที่ยวชุมพรแล้ว
เกือบแล้วพี่ดีนะรู้ก่อน ไม่งั้นผมอาจจะไปแบบ อันเก่าก็ได้นะพี่แบบพี่มีอะไรจะบอกพี่สองคน
เราไปเจอเอาวันนั้นน่ะหนักเลยถ้าไปแล้วไปเจอแบบนั้น
ไม่แน่นะพี่ผม
อ่ะแล้วไปรู้จักกับนางได้ไงรู้จักทางไหนรู้จักกันทางไหน TikTok เหรอ
เขาทักผมมาในอจพี่ เขาน่าจะเห็นผมขึ้นไลฟ์กับพี่วันนั้น เพราะเขาทักมาวันเดียวกับที่ผมไลฟ์กับพี่วันแรกเลย
ไหน
ทักมาว่าน่ารักครับ
ก็ยกมา
แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวใจตอนแรกผมไม่อ่าน
เนี่ย
เอ้ยผมอ่านแต่ผมไม่ตอบเพราะผมไม่ได้เข้าไปดูอะไรใช่ไหมพี่
เอา เออ
<laughs> พอพี่เปิดวาร์ปอจอปุ๊บคนเข้ามาเยอะ
อยู่นี่
เข้ามาตามเข้ามาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วพอผมลง
เธอไปทำอะไรอยู่ตรงหน้าห้อง